แฟชั่นเหรอ สไตล์ไหนวะเนี่ย ตากูเขปะวะฮัลโหล เฮ้ย ดูหล่อนะอันเนี้ย ว้าว เกิดมาเพิ่งเคยเจอ ไอ้เหี้ย ดูเท่ไปอีกแบบนะ อันนี้ แหละกูว่าใช่แล้วอันนี้ใช่เลย ไป โอ้โห พักว้าไปอยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ เอาไม่กูมาเกิดนี่ อยู่ที่ไหนได้ไปเกิดแลนเราวะ ชิบหายแล้วคนเขาไปอยู่ไหนหมดวะเฮ้ย อีเบิกลงเบิกรถมีให้กูไหมเนี่ย โอ้โห หายแล้วจะบอกว่ากูต้องวิ่งไป โอ้ไม่ เราโพสเรียกแบบ โอเวอร์ขอญาตเจอหน้าแลนหน่อยครับอย่างนี้ได้ไหม <laughs> รุ่นใหญ่ไปวะกูจะโพสก็โพสไม่ได้โทรศัพท์ก็ไม่มีโอ้โหเฮีย แจกอะไรกูบ้างเนี่ยโอ้โหหมึกย่าง10 จานกล่องซ่อมรถแต่รถไม่มีให้กู บัตรประชาชนแล้วก็1,500 บาท ที่นี่มีโต๊ะบาร์ไหม ได้เวลาทำทุนแล้ว8 เดือนแล้วครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณคุณสมิธด้วยครับขอบคุณครับ พี่ว่าไปว่ามามันดูน่ารักเลยไปดูดิ มันตู้ตามากเลยอ่ะ ฮัลโหลครับฮัลโหลไปส่งได้ไหมครับ ไปส่งหน่อยได้ไหม ฮัลโหล เอา ฮัลโหล ฮัลโหลครับ อ้าว ไม่กูไปไหนนะอ้าว ฮัลโหล ได้ยินหรือเปล่าฮัลโหล ฮัลโหลครับพี่ ไปส่งหน่อยได้ไหมครับ ฮัลโหลครับ เอ้า ที่นี่เขาไม่มีระบบไมค์เหรอวะ อันนี้คืออะไรเหมือนเล่น roleplay เป็นโลบ้เหรอไปด้วยก็ได้ ไปด้วยก็ได้ นี่อ่ะนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นครับผู้หญิงฝั่งนู้นครับข้างหลังข้างหลังชี้อยู่เนี่ย ขี่ไปข้างหลัง ไปไหน นู่นอะนู่นหลังนู่น ไปไหนเอ้า ข้างหลังคุณผู้หญิง ไปจะไปไหนจะพากูไปไหนเนี่ยไปข้างหลัง จะไปแลนชมพูคุณผู้หญิง ว่าพากูไปส่งกระลาดกลางได้เลยวะ อ๋อมาพารถเหรอ เอาเลยหรือเปล่า โห รถแรงจัดอะเลยซอยอะ สงสัยจะแรงเกิน รถประมูลโอซีไปไหนกันนะ ขอบคุณครับ เอ๊ะเขาพากูมาทำอะไรเนี่ย พามาพาว และซึ่งกูไม่มีรถอยู่พาว อ้าว แล้วคือรถคันนี้ยังไงให้เหรอ อ้าว กูไม่รู้ละไอ้เหี้ยจอดไว้เอ้าโอ้โห ไอ้เหี้ย มึงเอากูมาปล่อยไว้เนี่ยกูนึกว่าจะพามาเบิกรถ พามาพาวกูไม่มีรถอยู่พาวแล้วจอดรถทิ้งไว้ให้กูแต่เสือกล็อกโอ้โห เหี้ยคนที่นี่ เลือดเย็นกันจัด จิตใจทำด้วยอะไรวะ โอ้โหเหี้ยโทรศัพท์ก็ไม่มี โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแค่เจ็บตาย สุดท้ายกูก็ต้องเดินอยู่ดี แค่พูดด้วยก็ไม่คุยด้วยทำไมคนที่นี่เขาหยิ่งกันจังเลยวะ แค่พูดนิดเดียวแค่พูดอะดอกพิกุลมันจะร่วงหรือยังไงกัน โอ้ยจบแล้วชีวิตรุ่นใหญ่ The Boss XD รีซอร์ จบแล้ว นี่ว่าสภาพ The Boss ไม่หายหรอ ไม่มันจะหายไปได้ยังไงวะ เออเหมือนไมค์มันหายเลยอะทำยังไงอะ มันต้องลงอะไรก่อนหรือเปล่าอ่ะเนี่ยหรือว่าไม่ต้องวะ หูดับหรือเปล่า ใบมันหลอดเหลือง ก็เนี่ยก็ใช่เนี่ยใช่ปะไมค์เนี่ยอันนี้คือไมค์ นี่ไม่ไมค์มันยังอยู่เนี่ยมันอยู่ซ้ายล่างหลอดเหลืองเนี่ยฮัลโหล เนี่ยมันติดอยู่ไมค์มันติดอยู่ คืออะไรวะผัวเขานั่งอยู่ข้างๆกันเลยไม่อยากคุยกับกูหรือไงวะนะ เอาไปว่าช่างมาแล้วกัน ลีซอหลานรักอยู่ไหน <laughs> โหเจมส์ชิดแม่ตามหลอกหลอนกูมาถึงนี่เลยเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย ลุงเวน จะตอบยังไงวะไอ้เหี้ยโทรศัพท์ไม่มี โอ้ย รอผมก่อนนะครับลุง รอผมแป๊บ ชีวิตแม่งต้องมาลำบากอะไรขนาดนี้ด้วยวะ เว้ยเดี๋ยวก็พากูไปซวยอีกรอบก่อนก็พากูไปขอไอจีสาวรอบนี้อะไรอีกอะ รอบนี้คงจะขอบ้านเลขที่อะกูดูทรงแล้ว เฮ้ยอย่าบอกนะ
หรอครับไปไหนครับเนี่ย
ไปส่ง ที่กลาดได้ไหมครับ
โอ้ยไม่พี่ชายช็อตจัดเลย
เปิดไมค์ผิดตัว ไปส่งกลาดก็ได้ครับ เสียงมันดูไม่แก่ป่าวะ ขอบคุณนะครับ
พี่ชายครับพี่ชายครับไม่ช็อตจัดเลยอ่ะพี่ชาย
เอ้า
ไม่ช็อตจัดเลยอ่ะ
อ๋อ โรงพักครับ
ฮัลโหลครับหายครับ
โหล
ฮัลโหลครับ
ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้ว
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับน้อง
เฮ้ย เสียงคุ้นๆเนี่ย
ฮะใครอะครับ
โอ๊ยเปล่าผมจำเสียงพี่คุ้นๆเลยครับ
อ๋อ ครับ ลุง มึงจะตามกูมาทุกที่เลยไหมเนี่ย
ไม่ตามไม่ตามมาทักทายเฉยเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว
อ๋อ
นี่ครับ
ว่าไงครับลุง
ไม่มาหาเฉยเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว
ไปไหนไปไหนไปไหนก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
จะไปไหน
โด นส้นตีนโดนส้นตีนอีกที่หนึ่งอ่ะ
ที่ไหนวะ
ที่นู้นอ่ะแล้วก็วางงานไว้เรียบร้อยแล้ว
วางงานอะไรเรื่องอะไรครับวางงานเรื่องอะไรครับอันเนี้ย
วางงานไว้ วางงานไว้หมดแล้ว ไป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 จะไปไหนมันจะไปไหนไปหาป้าป่ะไปหาป้าป่ะ
ป้าไหนครับ
ป้าอ้วนอ่ะป้าอ้วนโอเวอร์อ่ะ
พ่อใคร
พ่อลุงเนี่ยแหละ
<laughs> ใช่หรอลุงมีพ่อด้วยเหรอวะไอ้ยี่นึกว่าเกิดจากกอไผ่
เออพ่อลุงเอง มี ไปขึ้นรถนี้มาขึ้นรถนี้มา
เฮ้ยได้เหรอครับ
ขึ้นได้ขึ้นได้พาไปพาวหน่อยครับพาไปพาวหน่อยครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ได้ครับได้ได้
อ่ะแล้วลงมาใครอ่ะ
ฮัลโหลครับชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไร
เราเหรอ
โชว์ไป หลาน
ครับลุง
โชว์ไป
บัตรประชาชนเหรอครับ ครับโชว์บัตรประชาชนนะครับนี่ครับ
โชว์ไป
นี่ครับโชว์แล้วครับบัตรประชาชน
ครับเสร็จแล้วครับ
ครับ
ถ้าขับรถไม่ค่อยเก่งนะ
โชว์ไป
<laughs> ลุงผมไม่มีโทรศัพท์อ่ะลุง
อ๋อ
ลุงมีให้ยืมป่ะ
เดี๋ยวไปถ่ายป้าเดี๋ยวไปถ่ายป้าอ้วนเอา
ป่าอ้วนไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปถ่าย เดี๋ยวพาป้าอ้วนนะป้าอ้วนโอเวอร์ไง
อันนั้นโอ้โหนั่น พ่อลุงเป็นรุ่นใหญ่เลยเหรอ
โอ้ย จริงๆจะเรียกน้องชายเรียกป้าดีกว่า
เอาดี
โอเคครับพารถตรงนี้เลยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ผมครับขอบคุณครับคุณผู้หญิง
ครับ ครับผม
ไอ้รีซอร์มีรถขับยังน้อง เอ้ยหลาน
ไม่ มีเลยครับลุง
โอเคโอเคเฮ้ยแต่อย่าเรียกลุงเจมส์นะ
ทำไมอ่ะ ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ
ทศเรียกทศ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โทษกับพี่มึงสิ โทษครับลุง
ว่าไงนะ
เปล่าครับลุงทำไมต้องโทษอะครับ
ว่าไงนะ
ทำไมต้องทดอะครับลุงเสียงรถมันดังครับลุง
ก็เอาก็ชื่อทศไง
ทดไหนครับ
ไม่ชื่อทศทศนามสกุลแต้แบทเลยไม่รู้จะตั้งอะไรตั้งทศ
ชื่อนี่ว่ามั้ง
ชื่ออะไรนะ
เป็นชื่อนี่ว่า
เองมาทำอะไรที่นี่เนี่ยได้ข่าวว่าป้าอ้วนบอกว่าจะมาเมืองนี้ดิ
ใคร
ไอ้อ้วนอ่ะ
ว่าอ้วนไหน
อ้วนโอเวอร์อ่ะ
ไอ้อ้วนเลยเหรอ
เออน้องชายนี่เอง
อีเหี้ยของจริง
ไม่จริงๆตอนแรกจะเรียกน้องชายแต่แบบเออเห็นแบบ
อ๋อ
ไม่เดินเรียกเลยตอนแรกแบบว่าพูดเลยว่า แบบว่าเอ้าคุณเจเรียกคุณเจมส์เลยนะคุณเจมส์สวัสดีครับ
โอ้เขาให้เกียรติถึงขั้นคุณเจมส์เลยเหรอ
ใช่ก็ดูการแต่งตัวดิ
โอ้ มึงรอดมาถึงทุกวันนี้ได้ไงครับลุง
ไม่แต่ว่าลุงวางงานไว้แล้วนะ XD อ่ะ
วางงานอะไรอีก
วางงานไปแล้วอีกแก๊งหนึ่งแก๊งอะไรอยู่แลนด์ชมพูอ่ะมันมาชนลุงเว้ยแล้วขอแค่กล่องซ่อมมันไม่ให้กูก็เลยบอกว่านั่นแหละพาน้องๆเบต้าเจคอบอะไรไปหาเรียบร้อยแล้ว
ใช่เหรอ
อ่ะเดี๋ยวทักทายหลานๆลุงหน่อยแล้วกัน
โอ้ย
อยู่ไหนว่าน่าจะไปเล่นโป๊กเกอร์กันหมดแล้วมั้ง
อุ้ยโอเวอร์เขารุ่นใหญ่ที่นี่เปล่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลยลุงกระทืบเอานา
โทษครับโทษครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยลุงได้ยุ่งได้นี่เลยสองคนนี้เลยเอา
ฮะ ไหนโอเวอร์ไหนไม่ใช่โอเวอร์
น้องครับน้องครับน้องสาวครับ
ครับว่าไงครับ
เออ <laughs> พอดีว่า หลานเพิ่งเข้าเมืองมาใหม่อะครับผม
หน้ากูแก่กว่ามึงอีกบอกกูเป็นหลาน
ไอ้อันใช่ซันเดย์ป่ะ
รู้จักไปหมด
ใช่ซันเดย์ป่ะใช่ป่ะ
คนข้างๆกูเนี่ยซันซิลแล้วแหละกันนะ
ใช่ป่ะใช่ซันเดย์ป่ะเฮ้ยหลานเล่นอะไรเนี่ย
ครับลุงโทษทีครับ
อะไรนะครับ
ซันเดย์กับซันซิลไงซันเดย์กับซันซิลไง
ใช่พี่
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ฝาแฝดเนี่ย
เจอเบสครับ
แล้วอีกคนนึงครับชื่ออะไร
ชื่อลีครับ
ชื่ออะไรนะ
ไม่เห็นจะใกล้เคียงเลย
ลิ
มะลิ
ลีไหนครับ
ลิเฉยๆครับลิเฉย
สองคนสอง ฮัลโหลครับพี่โอเวอร์พี่โอแป๊บนึงนะน้อง พี่ฮัลโหลครับ พี่ต้าป่ะครับ
ทักไปทั่วไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับ
ไม่ใช่ครับ
พี่ พี่ต้าป่ะครับ
โอ้เสียงคุณนะครับเสียงคุณนะครับ
ไม่ใช่ครับ
แต่เอ้าไอ้เหี้ยเมินกูอีกไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตีแม่งหรอกไอ้เหี้ย
อ้าว <laughs> ไม่เขาไม่เอารถมา
อ๋อ เอาเสียงคุณนะครับเนี่ย
มึงทำใช้หน้าที่อะไรเนี่ย ไอ้สัส
ใครอะพี่ตี้หรอ
ใช่ใช่
เย้เราดีไม่
พี่ตี้ครับพี่ตี้สวัสดีครับ
นี่ครับ
รู้จักเขาหรอ
รู้จักพี่ตี้โทรหาป้าให้หน่อยได้ไหมครับ
นี่ใครครับ
ป้าอ้วนนะครับ
เปล่าอวด
นี่ใคร
อ๋อชื่อเจมส์ครับเจมส์
เนี่ยกดเจมโอเวอร์ไงเนี่ยพี่
เจมส์
ได้ครับสวัสดี
กดเจมโอเวอร์
อ๋อ
ครับสวัสดีครับ
ใช่
อ้วนน่าจะยังไม่ได้เข้ามา
เดี๋ยวบอกน้องอ้วนรีบรีบมาครับพอดี
น้องอ้วน
ใช่ใช่
ครับผม
ไอ้นี่อันนี้เป็นพี่ชายอ้วนเหรอ
ใช่ใช่
ชื่ออะไร น้องชื่อ
ชื่อทศ
โอ้ยเอาให้มันของจองบ้างดี
เจ้า
น้องชื่ออ้วนพี่ชื่ออะไร
ก็ชื่อทศไง ชื่อ ชื่ออะไร
อวบ <laughs>
เออชื่ออวบก็ได้อวบก็ได้ แป๊บนึงนะ
ก็น่าจะยังไม่เข้ามา
โอเคครับ
พี่ไปทำอะไรอะพี่
ก่อนไอ้ดอบน่าจะเข้ามา ทำงานแก๊งอยู่เนี่ยจกปูนอยู่
โอ้โห สีโตแล้วว่าที่เนี่ย
ใช้ได้อยู่
โอ้โหเอาดีได้ข่าวว่าไม่เคยก้มหัวให้ใครแล้วนี่
ไม่เคยไม่เคยเลย เดินหนีตลอดอะไม่ก้มหรอก
ที่นี่เขาขับแท็กกันเหรอพี่
แค่ ใช่ใช่มันเป็นแท็กอยู่
ดี
ลองมาล่ะ
เฮ้ยได้เหรอพี่ขอลองหน่อยได้ไหมครับครับผม
ได้ เชิญเลย
แต่เสียงพี่ดูหล่อขึ้นนะ เสียงเขาดูเท่อย่างวะ มันขับยังไงอะพี่มันไม่ไปอะ
กดจีสตาร์ทรถมา
อ๋อ
ลองกดจีดู
อ๋อขอบคุณครับ กูไปเลยเว้ยมีรถขับเลยเฮีย <laughs> รถร้านค้าเหรอแท็กอะ มันคือรถร้านค้าเหรอครับพี่
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อคืออันนี้คือ
อารมณ์เหมือน C8
ดีสุดเลยไหม
ใช่ดีสุดนะตอนนี้
จูนได้ไหมครับที่นี่จูนได้ไหมหรือว่าไม่ได้
จูนได้จูนได้จูนแล้วอันนี้
ฮีจูนได้ด้วย
ใช่กล่องจูนประมาณ 60-70 หมื่น
เย้สูตรจูนลุงไหนครับลุงต้าหรือเปล่าอันนี้
แต่จูนกันเอง
พี่ต้าไปไหนครับเนี่ย
ต้าน่าจะยังไม่มาน่าจะมาก่อนไอ้ดอกอะไอ้ดอก4 ทุ่มมาประมาณสัก3 ทุ่มน่าจะเริ่มแน่นๆอะ
อ่ะไอ้ดอกที่นี่กี่โมงนะครับ
สี่ทุ่มสี่ทุ่ม
โอ้4 ทุ่ม
ใช่ใช่ทำไมเองแวะมาที่นู่นบ้างล่ะ
เย้ อ๋อ ก็ว่างบ้างไม่ว่างครับเหงาครับไม่มีอะไรทำครับมาเดินเล่นเฉยๆครับ
ถ้าประมาณสัก 3 ทุ่มอะน่าจะบึ้มบึ้มไม่ได้คิดถึงอารีนา
ใช่ใช่ คิดถึงจะ
เดินเข้าไปในคาสิโนอะ
ทำไมพี่
อยู่โต๊ะบาร์กันหมดอะ
เอาดี
ประมาณจริงจริงเป็น10 คนอะเดินเข้าไปเลย
คือวันๆไม่ทำงานทำการเลยว่างั้นเถอะ
อะที่ทำงานพวกมันอะ
โอ
โต๊ะบาร์
เคพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันครับพี่
ครับซอจ้าครับ
แล้วลุงกูไปไหนแล้วนะเอ้า เอ้า เอาหายเลยเอ้า
ใช่เหรอ
เอาลุงกูหายเลย เอ้าลุงกูไปไหนวะเอ้า มันซนมันมึนจังวะ โทษนะครับไอคนแก่ๆที่มาทักเมื่อกี้หน้าตาไม่ค่อยหล่อเนี่ยมันไปไหนแล้วครับลุงผมครับ เห็นไหมครับ
เห็นไปคุยตรงนี้หรือเปล่าครับ
หายไปไหนแล้วครับ
ไม่ได้ไปด้วยกันเหรอครับ
ไม่ได้ไปด้วยกันครับหายไปไหนก็ไม่รู้ครับ
หนีไปแล้วหรือเปล่าคะ
พี่ลองทวิตตาม
อ๋อไม่มีโทรศัพท์ครับ <laughs> เมื่อนับ เว้ยใช้ชีวิตลำบากชิบหายเลยโทรศัพท์ก็ไม่มี มีตังค์ATM ให้ปะเนี่ย โอ้โหมีตังค์0 บาท โอ้โห เยี่ยอะไรครับเนี่ย มันลงได้ตาอะไรวะตาละพันวะ เอาหน่อยเว้ยหาตังค์ซื้อโทรศัพท์ iPhone 15 รุ่นใหม่ Pro Max โอ้โหย อดแล้วไอ้เหี้ย iPhone 15 กูอดแล้ว โอ้ เหลืออยู่500มีใครพอจะรู้จักได้วะ โทรศัพท์มันเท่าไหร่วะเนี่ยเหี้ย แล้วคือแม่งมันไม่คิดจะคุยกันเลยวะตรงโต๊ะบาร์เนี่ยมันไม่มีแบบเอ้ย มันไม่มีคนนำเลยวะคือมันไม่คุยกันเลยล่ะทีเนี้ย คือมันเล่นใช้สมาธิกันจัดอะ ตะโกนเลยอาเทนาสู้ไม่สู้ <laughs> โอ้แล้วเขาไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่มีโอ้ ลุงงูไปไหนก็ไม่หรอเนี่ย
ว่าไงหลาน
ลุงผมไม่มีโทรศัพท์
อ๋อคือเดินมาหากูเพื่อเอาโทรศัพท์ไม่คิดถึงกูหรอก
<laughs> โทรศัพท์มันราคาเท่าไหร่อ่ะ
แป๊บนึงนะ ไอโทรศัพท์ราคาเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับหนูขโมยเขามา
ไอ้ขโมยมาให้พี่ด้วยได้ไหม
ไม่ได้พี่เขาไปแล้ว
อ๋อสุดท้ายก็โดนทิ้ง <laughs> ไปซอไปหาถ่ายโทรศัพท์ก็ได้
ถามทำไมอ่ะ
ไปดิ
ไปดิ
ถ่ายโอเวอร์ดีกว่าละ
เออถ่ายได้ว่าถ่ายได้ว่า
ไอพี่มีพอจะมีโทรศัพท์ให้ผมสักเครื่องปะครับ
เอาเลย
มีปะครับ
สอบเอาเลย
กระเป๋า มันดูยังไงวะ301 ครับ301ครับ
ขวาบน
ฮะ ขอโทรศัพท์แต่สเต็กปลา
เดี๋ยวมึงก็ต้องกิน
อ๋อขอบคุณครับ
ได้นะตังค์เอาไปซื้อเลย
เฮ้เป็นห่วงเป็นใยขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ไป
โทษโทษ
เป็นไงเป็นไงโอ้ยต้องให้โอ้ยต้องให้
เออโคตรรุ่นใหญ่อ่ะ เอออ้วนก็อ้วนก็ให้ลุงอย่างนี้เลย
คิดดู ใช่หรอ
เออเนี่ยมีโทรศัพท์ได้เพราะอ้วนอ่ะ
ไม่อยากไปจกปูนว่ะรถใครอ่ะ
ได้รถถามไปถามเขาถามโอเวอร์เลยก็ได้ถามไปจกปูนพี่คุมหลูบปูนอยู่เอ้ยลุงคุมหลูบปูนอยู่
เอาดี
เออ ถามไม่ถามดิยืมรถได้ไหม
คันเนี้ยนะ
ถามเขาสิ
ถามเองสิก็ลุงรุ่นใหญ่ไม่ใช่หรอ ถามเลยถามเลย
มึงเวลามึงพูดอ่ะอย่าไปบอกว่ากูรุ่นใหญ่บอกว่าแบบระวังตัวหน่อย ระวังตัวหน่อย
คือยังไงอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
เออระวังตัวหน่อยฝนตกอยู่ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ครับผม
เออรถนี่พอดีว่าหลานขอยืมไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
หลานขอยืมไปจกปูนนี่ได้ไหมครับ
แม่ผม
ลุงครับลุงครับ
ไม่
ทำงาน
ไม่
ครับไม่ไม่ไม่ครับไม่ใช่ผม
แก๊งอยู่ครับแม่ผมทำงานแก๊งกันอยู่
หลานขอยืมไปจกปูนนี่ได้ไหมครับ
ไม่เกี่ยว กับผมครับไม่เกี่ยวกับผมครับไม่เกี่ยวเลย
ผมทำงานแก๊งกันอยู่ครับตอนนี้น่าจะไม่ได้ครับ
อ๋อเขาจะไม่ได้หลานไม่เป็นไรนะอ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรขอบคุณมากครับผมพอดีหลานมัน
ครับผม
<laughs> อยากไอ้นี่อะครับผมอยากขับอะไรเงี้ยครับ
เกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย
โอเคครับ
โอเคครับ อ๋อขอโทษด้วยนะครับ
ครับผม
โหอะไรลุงไหนบอกรุ่นใหญ่วะไอ้เหี้ย
อะไรจกปูนอะไรมึงจะจกปูนอะไรเข้ามามึงจกปูนเลยเหรอ
ไม่เอาไปซื้อโทรศัพท์ก่อนไปซื้อโทรศัพท์ก่อนอันเนี้ยขอโทรศัพท์ก่อน
อ่าโอเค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  คิดถึงดีมอ่ะคิดถึงดีมปะ
ดิมไหนวะ
รู้มือ
ฮะคุยใครอะ
ไม่คุยกับเราอะไร
ดีมไหน
ดีมาก
ดีมเวิลด์
เออดีมทศอ่ะ
ดีมทศไหนวะ
<laughs>
เหี้ยอะไรอีก
มาหา <laughs> หาซื้อนี่ก่อน อ่ะคือน้องน้องแก๊งคือไม่เอาแล้วใช่ปะ
เดี๋ยวยุบแล้วเขียนเลยแล้วเหี้ยแพ้ดอกบ่อยอะ
ไปไหนอะแล้วมันซื้อตรงไหนเนี่ย แล้วหลานเขามาทำอะไรแต่ตรงเนี้ยเข้ามาทำอะไรอ่ะ
เข้ามาเดินเล่นเข้ามาเดินเล่น
หาอีกแล้วพอรู้ว่าสาวโอจีแบบเมืองโอจีสาวขาวๆที่มาเลย
ไม่มีไม่มีครับไม่มีไม่ได้มีมาได้มาเรื่องสาวเลยครับไม่ได้เกี่ยวกันเลย
เอ้ยเอาแล้วไปมาร์คนั้นทำไมอ่ะเออว่ะเออ
เอาก็มาไปซื้อไงซื้อโทรศัพท์ไงโง่ไปเนี่ยลุง
เขาบอกว่า ฮะ
ฮะ
แม่งวันนี้ขับรถแม่งเวลาขับรถแรงๆแม่งมี